สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็สิ มาเว้ามาบอกนะครับ3 เดือน 4 เดือนแรกนะครับการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยสำคัญนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นบ่ฮู้จักว่าเฮาจะเฮ็ดจังใดว่าจะเตรียมดินจังใด หรือว่าการจะปลูกแบบใดนะครับผม บางคนบ่มีความรู้เลยนะครับผมบ่มีความรู้แบบใดคือบ่เคยเฮ็ดนะครับแต่ว่าก็เคยฟังนะครับเคยเห็น แต่ว่า จุดที่สำคัญที่สุดก็คือการปลูกมันเนี่ย4 เดือนแรกนี่สำคัญที่สุดครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดได้นะครับบำรุงได้ดูแลได้ภายในระยะเวลา4 เดือนเนี่ย นะครับผม ผลผลิตเฮาจะสูง นะครับผม ผลผลิตเฮาจะสูง ปกติการปลูกมันเนี่ยนะครับดูแลปกติธรรมดานะครับ จะได้ไร่หนึ่งจะตกอยู่ประมาณ3 ถึง 5 ตันนะครับ3 ตันเนี่ยคือดูแลปกติธรรมดาแบบเฮาบ่ ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวนะครับ หรือว่าฉีดฮอร์โมน นะ แล้วก็ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยนะครับ2 เทื่อ 3 เทื่อแน่นะครับก็จะได้อยู่ประมาณ5 ตัน นะครับผมสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นบ่ฮู้จักนะครับ การดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษาเฮ็ดจังใด ปลูกไปประมาณได้ประมาณเดือน 2 เดือนนะครับหญ้าจะขึ้นเต็มน้ำร่องเนี่ย นะครับ น้ำร่องมันเนี่ยเฮาเนี่ย จะมีหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับผมเฮาจะดูแลรักษาจังใด มื้อนี้นะครับก็จะมาแนะนำแบบ เป็นหลักวิชาการแน่นะครับผมการดูแลรักษานะครับการปลูกมันอันดับแรกนะครับ แช่ลำมันแล้วก็เสียบ นะครับแช่ลำมันแล้วก็เอามาเสียบแช่ลำมันด้วยน้ำยาเร่งรากแล้วก็เสียบ แต่ว่าสูตรของผมเนี่ยคือผสมน้ำยาเร่งรากผสมปุ๋ย2555นะครับผม แช่ลงไป นะครับประมาณ30 นาทีเอาขึ้นมานะครับผม เอาขึ้นมาพักไว้ สะเด็ดน้ำเก็บใส่นะครับในกระสอบอบไว้ สัก1 คืนนะครับ1-2 คืนนะครับให้เพิ่นแตกตามาจะน้อยแล้วก็นำมาเสียบ ก่อนนะครับก่อนเฮาจะไถยกลง อย่าลืมเป็นเด็ดขาดนะครับขั้นตอนนี้อย่าลืมไปเด็ดขาดครับพี่น้อง หาปุ๋ยมารองพื้นบ่ว่าจะเป็นขี้ไก่บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับขอแต่ให้รองพื้นนะครับบำรุงดิน แต่ถ้าผู้ใดว่าปลูกมันแล้วบ่งามนะครับ ห้ามลืมขั้นตอนนี้คือกันเอาโดโลไมต์นะครับมาหว่านปรับสภาพดินโดโลไมต์นะครับผงขาวๆนะครับเป็นสารปรับสภาพดิน นะครับ เพื่อให้ปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับเพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารให้มันเฮาดึงไปกินได้นะครับ ดึงธาตุอาหารไปกินได้เพื่อปลดปล่อยธาตุอาหาร เฮ็ดให้ดินร่วนซุยฆ่าเชื้อโรคเชื้อรานะครับ แล้วกะนะครับแล้วกะ เวลาการยกร่องนะครับ เสียบนะครับให้ มือใหม่นี่สิมีปัญหาเกี่ยวกับเสียบตามันนะครับ การเสียบมันนะครับ งุ้มตามันลงตัวนั้นจะตายนะครับ ให้ศึกษาเบิ่งดีๆเด้อให้สอบถามผู้ที่รู้นะครับ ให้เอาตาเพิ่นขึ้นนะครับ ผมให้เอาตาเพิ่นขึ้น ตาเพิ่นจะ เป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง เนี่ย ถ้าใบเพิ่นโลนนะครับถ้าใบเพิ่นโลนนะครับจะมีตามันอยู่นี่นะครับนี่ตาตุ้มตุ๊ปุอยู่นี่นะครับ พี่น้อง เนี่ย ห้ามงุ้มลงนะครับห้ามเสียบลง นะครับห้ามเสียบลง เพิ่นจะบ่เกิดเลยนะครับ ถ้าปลูกผิดวิธีก็คือบ่เกิดเลยนะครับ หลังจากนะครับหลังจาก เสียบไปแล้ว ใช้สารคุมหญ้าหรือว่า ยาคุมหญ้านะครับ ได้หลายยี่ห้อ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นซูมิโซยานะครับซูมิโซยาหลังจากปลูกไปแล้วแล้วก็นำมาฉีดได้เลย ฉีดไปเลยนะครับ ฉีดไปเลย ฉีดน้ำรองมันนะครับ แกงซ้ายขวานะครับ จะคุ้มหญ้าได้เดือน1 ถึง 2 เดือนนะครับ ในช่วงจังหวะที่ หลังจากปลูกไปแล้ว จะไม่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับหญ้าจะขึ้นซ่าหรือ ประมาณ 2 เดือนจึงจะเกิดนะครับผมเขาหูแล้วว่าเขาฉีดคุ้มหญ้าไปแล้วได้แน่นอนคุ้มหญ้าได้แน่นอน1 ถึง 2 เดือน นะครับผม หลังจากที่เขาปลูกไปแล้วนะครับ1 เดือนนะครับ หลังจากเขาปลูกไปแล้ว1 เดือน ฉีดนะครับ ฉีดปุ๋ยนะครับ ฉีดปุ๋ยน้ำ4600ก็ได้ละลายน้ำฉีดนะครับเร่งใบนะครับ เร่งใบ หรือว่า2555ก็ได้นะครับเรียกใส่เอานะครับ พี่น้องเรียกใส่เอา เพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้มั่นให้เพิ่นใหญ่ขึ้นมาไว เพื่อเพิ่นจะคุ้มร่อง จะบ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้า หรือว่านะครับมั่นเฮาใหญ่บ่ทัน หรือว่ามั่นเฮาใหญ่บ่ทันตามร่องมั่นเนี่ย มีหญ้าเริ่มเกิดแล้ว เป็นเม็ดไฟฝอยแล้วห้ามปล่อยนะครับห้ามปล่อยไปถ้าผู้ใดสิฉีดยาคุ้มหญ้าอีกนะครับยาคุ้มหญ้าซูมิโซยานะครับ ถ้าเป็นเม็ดไฟฝอยตายครับถ้าเป็นเม็ดไฟฝอยขึ้นมาเฮาเหลียวเห็นนี่เริ่มแตกออกมาแล้วนะครับให้นำมาฉีดอีกนะครับ ฉีดเลย นะครับ ฉีดเลย แล้วเพิ่นจะตายลงเลยนะครับ มันจะคุ้มไปได้อีก1 ถึง 2 เดือนคือกัน นะครับผม ให้สังเกตเบิ่งแต่ว่าถ้าต้นใหญ่แล้วอย่ามาฉีด บางคนว่าปล่อยให้ใหญ่เขาก่อนมันยังสิเห็น อย่าปล่อยให้ใหญ่ครับ ถ้าปล่อยเพิ่นใหญ่แล้วเราต้องใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ พวกไกลโฟเซตนะครับ พวกไกลโฟเซต ถ้าเฮาบำรุงได้ในช่วงระยะ 4 เดือนแรกนะครับ 4 เดือนแรกนี่เฮาดูแลรักษาได้นี่ร่องมันกะบ่มีหญ้า ต้นมันเนี่ยเฮาบำรุงใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ ผลผลิตเฮาสูงนะครับ สูงแน่นอนครับพี่น้อง หญ้าก็บ่มีแต่มาแย่งปุ๋ยเฮา แล้วนะครับ มันเฮาเนี่ย มีการเจริญเติบโตดี ที่เฮาดูแลรักษาไปก็คือใส่ปุ๋ยเคมีหยอดตามโคนต้นนะครับ บ่ว่าจะเป็น 4600 นะครับ หลายๆสูตร ช่วงระยะแรกนี่ให้สังเกต ถ้าสิใส่ปุ๋ยเคมีให้สังเกตโตข้างหน้าครับ ให้มันได้หลายที่สุดนะครับ โตข้างหน้าตัวเลขสิสูงนะครับ บำรุงหนึ่ง หลังจากเสียบไปแล้ว หลังจากเสียบไปแล้วใส่รอบแรก ปุ๋ยยูเรียก็ใส่ได้นะครับ หรือว่าปุ๋ยที่เฮาสั่งมาตามท้องตลาดนะครับ ขอเน้นตัวเลขข้างหน้านะครับ สูง เพื่อว่าเร่งต้นเร่งใบนะครับ ในระยะแรก เฮ็ดจั่งใดก็ซ่างให้เพิ่นใหญ่ไวนะครับ 2 เดือนกว่าๆ 3 เดือนนี่นะครับ ให้เพิ่นได้สูงเป็นเมตรเลยนะครับ เพิ่นสิคุ้มหญ้านะครับ ใบเพิ่นสิปกมาคุ้มหญ้า คุ้มร่องนะครับ หญ้าจะบ่เกิดนะครับ แดดสิส่องบ่ถึง หญ้าจะบ่เกิดนะครับ ในช่วงระยะ 2 เดือนกว่าๆ หลังจาก 2 เดือนนะครับ ใส่ปุ๋ยอีกนะครับ ใส่ปุ๋ยอีก หยอดลงไปนะครับ ตามโคนเหง้านี่ครับ ปุ๋ยยูเรียก็โยนใส่เลยนะครับ ตามโคนเหง้านะครับ วิธีการใส่ หยอดใส่ หยอดใส่เลยนะครับ มีลุงคนหนึ่งที่ผมไปถามมาเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ใส่สูตรนี้มาโดนนะครับ ปุ๋ยยูเรียนี่นะครับ เพิ่นสิใส่ซ้อนตัก โยนใส่ โยนใส่เลย ซ้อนแกงเฮานี่นะครับ ใส่นำโคนเหง้า ใส่สองรอบสามรอบนะครับ ผลผลิตของเรา 7-8 ตันต่อไร่นะครับ 7-8 ตันต่อไร่ เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ซุปีนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งต้นใหญ่ต้นสูงพร้อมนะครับ ต้นใหญ่ไวพร้อม แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดในช่วงเพิ่นปลูกต้นฤดูกาลนะครับ ปลูกช่วงเมษาพฤษภานี่ล่ะ ช่วงมันมีหน้า ช่วงหน้าฝน ช่วงมีฝนนี่แหละนะครับ เวลาการใส่ปุ๋ยมันสิง่ายแล้ววะนะครับผม ใส่สิง่ายครับ หยอดใส่ตามโคนต้นเลยนะครับผม บางคนก็หว่านเอานะครับ บางคนก็หว่านนะครับ แล้วนะครับ หลังจากนะครับ หลังจากประมาณ 3 เดือนครึ่ง 2 เดือนครึ่งนี่มาขวดเบิ่งหัวนี่เริ่มมีหัวเด้พี่น้องนะครับ เริ่มมีหัวแล้วนะครับ แต่ประมาณ 3 เดือนครึ่งนี่ให้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมัน 0060 นะครับ ผสมใส่กับยูเรียได้แฮงดีนะครับ ยูเรียหนึ่งส่วนนะครับ ปุ๋ย 0060 เนี่ย ปุ๋ยระเบิดหัวมันเนี่ย สองส่วน 2 ต่อ 1 ว่าง่ายๆว่าถ้าแม่นเฮาตวงนี่ก็กระสอบหนึ่ง ยูเรียกระสอบหนึ่ง ปุ๋ย 0060 นี่สองกระสอบนะครับ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หยอดได้นะครับ ตามโคนต้นโคนเหง้าเพื่อระเบิดหัวมันนะครับ เร่งต้นเร่งใบเราด้วยนะครับ 4600 นี่นะครับ สิไปเรื่อยๆนะครับ ผลผลิตก็จะสูง สำหรับมือใหม่ห้ามพลาดนะครับ บำรุงดูแลรักษาในช่วงอายุ 4 เดือน ถ้าเฮาเฮ็ดได้นะครับ ผลผลิตเฮาสูงแน่นอนครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่นบ่ฮู้จักนะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาแนะนำสูตรนะครับ แนะนำการปลูกมัน การดูแลรักษาในช่วง 1 ถึง 4 เดือนนะครับ ถ้าเฮาดูแลรักษาได้ ใส่ปุ๋ยอยู่สม่ำเสมอ ดูแลให้คูคลองของเพิ่นนี่บ่มีหญ้าในร่องมันนะครับ ผลผลิตเฮาสูงแน่นอนนะครับ เฮ็ดคือผมบอก เฮ็ดคือผมอธิบายเด้อครับพี่น้อง ฟังให้จบ อย่าลี้ข้ามหน้าข้ามหลัง อย่าอ่านแต่หัวข้อ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ถาม ให้ฟังวิธีการอธิบายนะครับ เฮ็ดจั่งใด ถ้าเฮาดูแลรักษาภายในระยะเวลา 1 ถึง 4 เดือนนี่ เฮาดูแลรักษาได้นะครับ หรือว่าเฮาใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอ ผลผลิตเฮาสูงแน่นอนนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เขามารับชมก็เฮ็ดตามที่ผมเว้าผมบอกนี่แหละครับ ถ้าบ่เข้าใจอีหยัง จั่งคอมเมนต์เข้ามาถามอีกนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ